ป้ายต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะป้ายนี้ไปดูกระแส น้ำแร่โซดาที่ห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะร้องทุกข์ลงป้ายนี้เนี่ยติดตามปัญหาภัยแล้งมาโดยตลอดค่ะจนในที่สุดมีการเจาะบ่อบาดาลแล้วก็เกิดเป็นน้ำแร่ที่มีลักษณะคล้ายโซดาขึ้นมาตอนนี้เนี่ยนอกจากแก้ปัญหาภัยแล้งได้แล้วเนี่ยนะคะช่วยเรื่องของการมีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพด้วยมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม เป็นที่ฮือฮากันนะคะสำหรับบ่อบาดาลที่เจาะออกมาแล้วได้น้ำแร่โซดาเป็นความคืบหน้าค่ะภายหลังจากที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลสำรวจเจาะบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งให้กับชาวห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็ไปขุดพบบ่อน้ำแร่โซดาเป็นน้ำพุบาดาลที่มีรสชาติโครงสร้างเนี่ยคล้ายกับโซดาจนเป็นข่าวโด่งดังแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาจากทุกสารทิศเลยนะคะเขาอยากจะมาชิมน้ำเนี่ยจากบ่อกันเลยเนี่ยค่ะเพราะว่ามันซ่านะคะคือเขาก็อยากจะมาพิสูจน์ว่ามันจะจริงอย่างที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะทีนี้ก็พบว่าน้ำในบ่อเนี่ยนะคะมีปริมาณแร่เหล็กสูงทำให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเนี่ยตักไปดื่มเองเดี๋ยวมันจะอันตรายอาจจะมีเชื้อโรคอะไรเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการติดตั้งชุดกรองน้ำค่ะเพื่อกรองเอาแร่เหล็กที่สูงออกไปนะคะคือชาวบ้านก็จะได้ดื่มกันได้อย่างปลอดภัยเนี่ยค่ะล่าสุดจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยค่ะติดตั้งชุดกรองน้ำที่บริเวณด้านข้างบ่อน้ำแร่โซดาให้แล้วเสร็จทันกำหนดที่จะผลิตเป็นน้ำแร่โซดาบรรจุขวดเลยนะคะแล้วจะแจกจ่ายให้กับประชาชนในวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะซึ่งจนถึงขณะนี้ดำเนินการไป 70% แล้วค่ะคาดว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็คงจะชัดเจนนะคะเรื่องของ ระบบกรองนะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะมีการทดลองระบบชุดกรองเพื่อดูคุณภาพน้ำเขาบอกว่าระบบชุดกรองนี้สามารถกรองน้ำได้ถึงชั่วโมงละ 250 ลิตรนะคะอีกทั้งระบบการกรองก็ยังช่วยทำให้น้ำเนี่ยมีแร่ธาตุตามที่ต้องการโดยมีไบคาร์บอเนตเป็นแร่ธาตุหลักนะคะแล้วก็ยังมีแคลเซียม มีโซเดียมมีแมกนีเซียมแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเป็นจำนวนมากเลยคาดว่าในวันพุธที่ 24 มีนาคมนี้จะมีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะลิ้มลองรสชาติของน้ำในบ่อน้ำแร่โซดานะคะซึ่งผ่านการกรองจนปลอดภัยแล้วก็คงจะมารอรับน้ำแจกกันเรียกว่าเป็นจำนวนมากเลยนะคะถ้าคาดการณ์กันเนี่ยนะคะทีนี้มาดู 8 ขั้นตอนการผลิตน้ำแร่โซดาห้วยกระเจาเนี่ยค่ะคือหนึ่งเลยเขาจะเก็บน้ำดิบจากบ่อนะคะเก็บใส่ถังน้ำดิบขนาด 1,000 ลิตร 5 ถังนำน้ำดิบเข้าไปในถังแมงกานีสกรีนเส้นนะคะเป็นการกรองสนิมเหล็กก่อนมีถังแอนทราไซต์มีถังคาร์บอนเข้าถัง RO มีแท่ง UV ค่ะเชื้อแบคทีเรียโอ้โหนี่เรียกว่าทำเป็นล่ำเป็นสันกันเลยนะโอ้น่าตื่นเต้นจริงๆเดี๋ยวพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะท่านธนงศักดิ์ล้อชูสกุลค่ะท่านธนงศักดิ์คะสวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะ
วิทยาศักดิ์ครับ
ค่ะท่านผอ.คะจากการแก้ไขปัญหาภัยแล้งตอนนี้นี่รู้สึกว่าเราจะทำน้ำโซดากันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะคือก็ได้เรื่องท่องเที่ยวได้เรื่องของการ บริหารจัดการกันอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะถามก่อนเลยค่ะว่าการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยค่ะมากรองน้ำกันตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาใดหรือจะส่งเสริมเรื่องใดคะ
คือเรื่องของการติดตั้งชุดกรองน้ำนะครับคือเนื่องจากว่าท่านอธิบดีกรมน้ำบาดาลเนี่ยท่านศักดาวิเชียรศิลป์เนี่ย
ค่ะ
ท่านเล็งเห็นแล้วว่าการที่ ทั้งชาวบ้านเองและก็นักท่องเที่ยวเองเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องของการที่ทางกรมบาดาลเราเนี่ยในการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วก็ค้นพบน้ำแร่โซดาเนี่ย แล้วก็ได้มีการทดลองชิมกินอะไรกันที่ผ่านมาแล้วก็เป็นข่าวสับสนว่าทานได้ทานไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะท่านก็กลัวว่าความเชื่อมั่นของประชาชนแล้วก็ทั้งต่างๆรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อืม
หาว่าทางกรมบาดาลเราเนี่ยมาทำเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วไม่มีคุณภาพและให้ชาวบ้านเนี่ยทิ้งให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นภาระหรือเป็นอะไรต่างๆท่านก็เลย ให้ทางเขตนะครับร่วมกับหน่วยงานส่วนกลางของกรมเนี่ยมาทำการติดตั้งชุดกรองน้ำแบบเร่งด่วนนะครับเพื่อให้เสร็จการในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่า
เพื่อที่จะทดสอบทดลองให้กับ
อืม
ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ดื่มได้ชิมกันนะครับ
อ๋อ
ว่าตรงนี้มันใช้ดื่มได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลวิเคราะห์คุณภาพน้ำยืนยันจริงๆว่า ของที่เราได้ทำการค้นพบเนี่ยมีคุณภาพได้ตามมาตรฐานน้ำดื่มทุกอย่างครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นผลงานของทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่อยากจะแก้ปัญหาความสับสนแล้วก็มีการกรองน้ำให้เกิดความปลอดภัยคือชาวบ้านเนี่ยก็จะได้มีโอกาสลิ้มชิมรสกันด้วยถูกไหมคะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากัน
ใช่ครับ
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าบรรจุขวดแล้วอะค่ะท่านผอ.คะ มันผ่านอย.หรือยังคือมันไปถึงขนาดไหนแล้วเราจะมั่นใจได้ไหมว่าน้ำขวดจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยมันสะอาดพอที่จะเอาไปดื่มตรงนี้ให้ความมั่นใจแค่ไหนยังไงคะ
คือแลบของทางกรมน้ำบาดาลเราเนี่ยเป็นแลบที่ได้มาตรฐานนะครับเป็นแลบที่มาตรฐานของเราเนี่ยมีขั้นตอนที่ถูกต้องทุกอย่างนะครับพอเราวิเคราะห์คุณภาพน้ำคือก่อนหน้านั้นน่ะเรามีการเก็บวิเคราะห์คุณภาพน้ำมาโดยตลอดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เรามีการเก็บแล้วก็ท่านทิบดีเนี่ยท่านก็ประชาสัมพันธ์ถึงผลวิเคราะห์คุณภาพน้ำที่เราวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ได้ตามมาตรฐานนะครับอันนี้ยืนยันได้นะครับ
อืม อ่า
โดยท่านทิบดีนะครับท่านได้ทำการจับแล้วก็ได้ทำการชิมที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอนครับผม
อ๋อโหท่านขาเห็นแล้วถ้าไม่เป็นการลำบากอยากจะให้ส่งมาสักเซตหนึ่ง สำหรับน้ำดื่มคือยุ้ยก็อยากชิมอะว่าเอ๊ะมันจะเป็นซ่าเหมือนโซดาที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อไหมแล้วมันได้ประโยชน์ต่อร่างกายได้แร่ธาตุอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็อยากชิมอยู่เหมือนกันนะคะผอ.คะ
ได้ครับ ครับครับครับ
นะคะ ค่ะ <laughs> ผอ.รับปากหน้าจอแล้วนะคะอ่ะสุดท้ายทีนี้แผนค่ะแผนในวันพรุ่งนี้ค่ะกลัวว่าอาจจะเกิดความไม่เป็นระเบียบอะไรต่างๆเนี้ยเพราะว่าคนอาจจะมารอรับน้ำขวดนะน้ำแร่โซดาจากทางกรมเยอะบริหารจัดการยังไงคะจะไปแจกข้างบ่อกันเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะพรุ่งนี้
ครับ ก็จะส่งไปให้ครับ คือตรงนี้นะครับทางกรมบาดาลเราเนี่ยโดยท่านอธิบดีนะครับพรุ่งนี้ท่านจะมาเป็นประธานในเรื่องของการเปิดแล้วก็ให้ ทดสอบทดลองในการชิมกันเลยนะครับให้กับผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ
อ่า
เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเราได้พูดคุยกับท้องถิ่นแล้วว่า
ค่ะ
การที่คนที่จะมารับน้ำดื่มตรงนี้จะต้องผ่าน ลงทะเบียนผ่านจุดคัดกรอง
อ่า
ต่างๆนะครับแล้วก็เราก็จะมีการพอผ่านกระบวนการนั้นเสร็จเราก็จะมอบน้ำดื่มให้นะครับน้ำดื่มบรรจุขวดที่เป็นน้ำแร่โซดาให้ครับ
อ่า ค่ะก็ต้องผ่านมาตรการของการคัดกรองโควิดก่อนเนาะท่านผอ.เนาะ
อันนี้เรามีการเตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วฟรีไหมคะ
ฟรีครับฟรีครับ
โอเค สบายใจไม่ต้องเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนาะโอเค
ครับ ครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ท่านให้ฟรีเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลของผอ.มากๆเลยนะคะก็เป็นที่ตื่นเต้นของคนห้วยกระเจาแล้วก็ดิฉันว่าอาจจะเป็นก้าวหนึ่งอะในการที่จะพัฒนาเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของทรัพยากรที่มาเพิ่มมูลค่าอะไรต่างๆด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับครับยินดีครับผม
ค่ะอย่าลืมนะคะ2แพ็คนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะไอเราก็อยากชิมบ้างนะคะมันก็เป็นเรื่องใหม่เนาะสำหรับน้ำดื่มอะไรแบบนี้ที่เรามีการค้นพบแร่ธาตุนะคะที่ มันอาจจะไม่ธรรมดานะคะ